ก็ไม่ก็บอกว่าก็บอก
เจริญสุขเถอะเว้ยไขลู
มิงก็ระบา
เออ
เจริญสุข
ที่จะผอมจะบ่าจะบ่า
ฮะ
ที่จะโปะจะโปะจะเก่งบ่า
บางรายอะไรโปกๆนะ
เฮ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่โปะครับไม่ใช่เบรกก็โปะครับ
มันบอกว่าขุนไกลมาวันนี้ใช่ไหม
เป็นกุ้งไก่เหรอ
ขุนไกล
นี่แหละขุนไกลขุนไกลอยู่นี่
กุ้งไก่จะปีนกระบ่าผม
ขุนไกล อะไรวะ
ปีนกระบ่าผม
มันพูดว่าอะไรวะ
ขุนไกลมันกล้ามาลบ
อ่า ไก่
เออ
ขุนไกล
ปีนกระบ่าก็ดีเตี้ยวก็ดีป่ะ
ขุนไกลจะไปกาแล็กซี่เปล่า
เออ
ฮะ
ไก่ก็นี่จะไปเตี้ยวก็ดีป่ะ
ขุนไกลจะไปกินปูผัดผงกะหรี่หรือเปล่า
อ่า
เออ ผมไม่ไปหรอกเว้ย
มันเตี้ยวก็ดีก็คืออยู่พันห้าครับผม
เองกินผัดผงกะหรี่ทุกคืนคืนละพันห้าครับผม
อ่า
โอ้
แต่คืนนี้ไปไม่ได้ผมคืนนี้เมียมาครับผม
ไอ้ไก่อะ
เนี่ย กุ้งไก่
ไอ้ไข่ดู
กุ้งไก่มันบอกกุ้งไก่
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนี่มึงฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมเนี่ย
นี่มาได้กี่หรือเปล่าครับผม
มันฟังไม่รู้เรื่องมึงต้องพูดพม่ากับมันเว้ย
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
นี่มาขายครับผมครับ
วันนี้ก็หลอกด่าได้เนี่ย
ที่จะมาครับผมอ่ะ
ไอ้ไข่รู้
เขาบอก
ไอ้ชั่ว
อ่าขอบคุณครับ
ไอ้ไข่รู้
อ่า
ไอ้เลว
อ่าขอบคุณครับ
เฮ้ย เมียมึงมีผัวเป็นยามอยู่เหรอ
ขอบคุณครับผม
ไข่รู้
อ่า
พ่อมึงตาย
แม่มึงเนี่ย
เฮ้ย มึงไม่รู้ดิ
เดี๋ยว
ก็คือว่าบางอย่างผมก็รู้มาครับเพราะพ่อคุณแม่ส่งให้มาเรียนเมืองไทย
คำว่าพ่อมันเหมือนกัน นี่นี่มึงพม่าหรือเขมรกันแน่เนี่ยฮะ
จะพอดีผมเป็นพม่ากับเป็นมังตุรนายครับผม
ตัดกรามมาเลย
มึงเกรงอะไรคุณไก่
กูหนังเหนียวเว้ย
หนังเหนียวเหรอ
ใช่
มาพากันแห่งคนละทีวะ
อ้าวก็ได้
มา
มาเข้ามา
เออทุกคนนะ
เฮ้ย
โอ้ยไม่เข้าของจริง
หนังเหนียวเหมือนกันเว้ย
ของ
เฮ้ยมึงหนังเหนียวนี่หว่า
แน่จริงมึงฟันแรงๆสิวะ
เฮ้ยคนละทีดีกว่า
มาเนี่ย
งัดเข้ามา มา คนละทีเฮ้ยหนังเหนียวนี่โอ้นี่หว่าเฮ้ยโอ้โหใช้ได้
ไขรู
สู้ดิ
เยี่ยมเลย
โอ้ยหนังเหนียวสุดยอด
ไอ้ไกล
ทำไม
ไขรูไม่เป็นอะไรหรอกมันไม่รู้จะเก็บจะปวดหรอกเว้ย
มันไม่รู้จักเจ็บจักปวด
แน่จริงลงอีกได้
เอ้ามึงท้าใคร
มาเนี่ยบางทีก็มีเจ็บบ้างนิดหน่อย
เก็บอาการไขรูลองได้
เอามาคนละทีเลย
เอา
มึงฟันก่อน
ไม่ใช่ขุนไกลฟันก่อน
ให้ฟันก่อน
เราต่อให้มันขุนไกลฟัน
เฮ้ยเอ้า
ฟันอีก ไม่ต้องไม่ต้องเอฟเฟกต์ไม่ต้อง
เป็นไง
ไอ้ไก่
ไกลไกลฟันแบบไม่มีเอฟเฟกต์ ดู
เฮ้ย เฮ้ย
สุดยอดหนังเหนียว
สุดยอดเลย
แล้วด่ามันลวกใส่เท้ากูเนี่ย
เอา
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้สวยมันสวยรูปร่างสวย ไอ้
เฮ้ย
คุณอาสิไอ้สัส
อะไรวะพี่เอสลิเกเล่นให้มันจริงจังดิ
เนี่ยมึงฟันกันอย่างก็มีเรื่องกันในตัว
ถ้าเล่นดีๆคือว่าเราต้องเล่นอีกหลายคืนเขาจะรู้ว่าลิเกศรรามน้ำเพชรร้องไห้เป็นร้องเล่นเจ็บเป็นเจ็บ
เออ ใช่
รักเป็นรัก
แล้วกูเป็นคนเล่นลิเกจริงจังเนี่ยเขาเห็นเราเล่นดีเดี๋ยวปีหน้าเขาหาต่อเลย
เออ
โอ้ถ้าตีอย่างนี้ปีหน้าก็ไม่มาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ มึงจะเป็นสุกเอาเขากินดิ
ให้กูมีลูกมีเมียต้องดูแลตัวฟันจริงจังหาหา
เล่นได้เจอเฮ้ย เฮ้ยไอ้ไข่ลูก เฮ้ยมึงเก็บตังค์ก่อน
ไม่เจ็บ มึงหนีไปไหน มานี่
เก็บตังค์ก่อน ไอ้ไข่ลูกเก็บเอาไอ้ห่าเอ้ย
ไอ้ไข่ลูก
ไอ้เหี้ยนี่ตีแล้วแตกแล้ว
ฮะ มานี่
ไอ้ถั่ว
เดี๋ยวยังไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่แตก
แต่มันแตกตั้งแต่ลูกเมื่อกี้แล้ว มึงจะตีย้ำหาพ่อมึงเหรอ
ไข่ลูกมึงเป็นไรเลือดวะ
เฮ้ยมึงเป็นไรวะ
มึงยังจะถามกูอีกเหรอ
มันไม่ได้ไล่มนต์คุมหัวมัน
กูไม่เคืองหรอก
แล้วมึงเคืองใคร
เมื่อกี้ยุป่ะ
ไม่ยุกูไม่เคยยุใครกูรักมึงจะตายไข่ลูก
ฉากหน้าทำงานลำบากนะบอกก่อน
พี่รักน้องอยู่แล้วน้องเป็นคนเก่ง
ไอ้รู้ไอ้กูใส่
ไปแล้วสติสตังไปแล้ว
แล้วมันอาบน้ำลำบากกับไปตัว
ไม่อาบลำบากหรอกห้องน้ำอย่างดี
เออ
มันดีแต่ว่ามันมีรู
ปิดหมดแล้ว
เขาปิดให้แล้ว
มึงบอกคนดูดิอย่าไปแง้มดิ แล้วกูอาบไปเห็นตูดเขาแง่กูทำไม
เขาไม่เห็นหรอกสีขาวตูดดำ
แน่ๆ อยู่ไม่ได้แล้วครับ
เอา
มึงไม่ได้ใหญ่โตขนาดเราไข่ลูกเชื่อกูเถอะ ไข่ลูก
เออ
อย่าไปยุ่งกับแม่เขา
ไปทางหน้าเจอกัน
ไอ้ไข่ลูกมึงจะสู้ไม่สู้
เฮ้ย
มึงไม่เอาแล้วครับแดงขนาดนี้สู้
มึงจะไปไหนเล่า
ไอ้ไข่ลูกมึงไม่สู้เหรอไข่ลูก
เฮ้ยสู้เลย
เอา
เอ้า
เดี๋ยว
มา